สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งแอป HELO นะครับ รวมถึง การ setup นะครับ เพื่อให้เจ้า HELO เนี่ยใช้งานได้นะฮะ ตัวผมเองเนี่ยก็ทำเป็นครั้งแรกนะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เพิ่งได้ HELO มาเหมือนกันนะฮะ โอเค เครื่องโทรศัพท์ที่ผมใช้นะฮะจะเป็น Android เนาะส่วน iOS เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูแล้วกันเนาะโอเค ทีนี้ถ้า Android นะครับเราไปที่เราไปที่ Play Store นะครับเสร็จแล้วก็ search คำว่า HELO ก็ได้นะครับ หรือว่า search คำว่า Wor(l)d GN ก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ผม search คำว่า Wor(l)d GN เนี่ยมันก็จะมีแอปของ Wor(l)d เนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย นะครับแต่แอปต้องการแอปที่เราต้องการจะติดตั้งเนี่ยก็คือแอป HELO นั่นเองนะครับ ก็ ติดตั้งได้เลยนะครับ คลิกติดตั้งแล้วก็ยอมรับ เสร็จแล้วก็รอโหลดข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้าใครได้ HELO มานะฮะสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำคือท่านจะต้องชาร์จไฟนะครับ ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะฮะ อ่าถ้าที่เขาบอกมานะครับอ่า อ่าเสร็จแล้วนะฮะติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค นะครับ เราก็จะ อ่าเขาให้เลือกลงทะเบียนได้สองอย่างนะครับ เราจะทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการจับคู่นะครับ เจ้า HELO กับมือถือของเรานั่นเองนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า pairing นะฮะ ทีนี้ลงทะเบียนเนี่ย ลงได้สองแบบนะครับ ก็คือใช้อีเมลนะครับ กับใช้โทรศัพท์ ผมจะ เลือกใช้แบบโทรศัพท์แล้วกันนะฮะ เพราะผมคิดว่าอีเมลเนี่ย ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ หลักการก็คือเขาน่าจะส่ง ส่งพินให้เรานะครับ แล้วก็เอาพินมายืนยันนะครับ อ่านะครับ ลงทะเบียนนะครับ อ่า นะครับ เขาก็จะส่งพินมาให้เรา ถ้าใครใช้อีเมลเนี่ย ผมคิดว่าจะต้อง พอกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะฮะ ก็เข้าไปดูที่อีเมลนะครับ ท่านก็จะได้พินแบบนี้แหละนะฮะ ก็พินมาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน อ่ายืนยันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ ดีมากเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพิมพ์เสร็จให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีแล้วกันเนาะ โอเคนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะฮะ ข้อมูลก็ไม่มีอะไรฮะ ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปเลยนะครับ ก็ถาม อาอายุส่วนสูงน้ำหนักนะครับ แล้วก็ อีเมลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ประเทศแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เรา ใส่ข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ คลิกคำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่านะครับ พอเราคลิกคำว่าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ pair กันนะครับ มันยังไม่ได้จับคู่กับโทรศัพท์นะครับ ฉะนั้นให้เราเนี่ยเปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็จับคู่ มือถือของท่านกับตัว Helo เนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเปิดแอปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ จับคู่นะฮะ ตอนจับคู่เนี่ยนะครับ เราก็กดปุ่ม panic นะฮะ ที่ตัว Helo ครับ อ่า กดปุ๊บ เดี๋ยวโทรศัพท์มันก็จะจับคู่นะครับ นั่นไงครับ เจอแล้วฮะ สังเกตง่ายๆนะครับ ไอตอนที่เราจับคู่เนี่ยนะครับ ตอนที่เราจับคู่เนี่ย ตอนเรากดปุ่ม panic หนึ่งครั้งนะครับ ไฟสัญญาณเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วมันจับคู่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นสีฟ้านะครับ พอมันเป็นสีฟ้าเนี่ย นั่นแสดงว่ามันจับคู่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่า ตอนนี้ก็คือ มันจะให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ โอเค ผมก็จะอัปเดตเลยแล้วกัน ตรงนี้คงต้องใช้เวลานะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับก็คือหลังจากที่ มันอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ กำลังจะ ทำการอัปเดตไปที่ตัวตัว Helo นะครับ ตัว Helo ของเรานะฮะ ซึ่งการอัปเดตตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าปิดบลูทูธนะฮะ นะครับ ก็คือเราต้องเปิดบลูทูธนะครับ ให้มันคุยกันตลอดนะครับ แล้วก็ รอจนกว่านะครับ มันจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่านะครับ พอครบ หกสิบ วินะฮะ มันก็จะขึ้นว่าการอัปเดตเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็กดปุ่มสีเขียวนะฮะ หลังจากนั้น อ่ามันก็จะทำการจับคู่ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับนะครับ ด้านบนเนี่ยมันก็จะบอกว่ากำลังจับคู่นะครับกับเจ้า Helo ของเรานะครับ เจ้า Helo ของเรา โอเคนะครับทีนี้ผมจะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับไอตอนจับคู่นะฮะหลังจากที่เราอัปเดตเฟิร์มแวร์มาเสร็จแล้วนะครับ ให้ปิดตัวแอปนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับคนที่ จับคู่แล้วมันพยายามจับแล้วมันจับไม่ได้อะนะนะครับ ส่วนคนที่จับได้เลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ก็ดีแล้วนะฮะส่วนของผมเนี่ยเมื่อกี้มันพยายามจับอยู่หลายครั้งนะครับ แล้วก็จับไม่ได้ นะครับ ผมก็เลยปิดแอปนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเสร็จแล้วก็ให้มันจับคู่ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จับคู่ได้เลย นะครับ เราดูยังไงว่ามันจับคู่หรือไม่จับคู่นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ ตรงรูป Helo เนี่ย นะครับถ้ามันจับคู่ไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นกากบาทสีแดงนะครับถ้ามันจับคู่ได้แบบนี้นะครับก็คือ เนี่ยฮะกากบาทสีแดงจะหายไป นะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็คือ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็คือแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับอ่า อีก trick นึงนะครับก็คือท่านจะต้องสังเกตนะฮะไฟดวงเล็กๆตรงนี้ครับ อ่าตอนที่มันจับคู่ได้นะฮะ มันจะเป็นสีฟ้า นะครับสำหรับคนที่คนที่สายตาไม่ดีนี่อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะไฟมันเล็กมากนะครับไฟมันเล็กมากแต่ แต่เห็นนะฮะขนาดผมสายตาสั้นผมก็ยังเห็นนะครับอ่าแต่ตอนที่มันจับคู่ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะฮะ standby เนี่ยเป็นสีเขียว นะครับแต่ถ้าจับคู่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านั่นเอง นะครับอ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชัน นะครับแล้วก็การอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับแต่ตอนอัปเดตเฟิร์มแวร์นี่ผมเตือนไว้เลยนะฮะก็คืออ่าอย่าปิดบลูทูธนะครับตอนที่เขาคุยกันเนี่ยนะฮะระหว่างมือถือกับ ตัว Helo มันคุยกันเนี่ยนะฮะอย่าไปปิดบลูทูธนะครับรอให้มันอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ท่านก็ลองจับคู่ดูนะครับถ้าจับคู่ไม่ได้ท่านก็ ปิด เขาเรียกว่า ปิดตัวแอปไปนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้ก็จับคู่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับก็ เขาบอกว่าขั้นแรกเนี่ย ตัวตรวจสอบนะครับสามอันแรกนะฮะที่อยู่ด้านล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น อัตราการเต้นหัวใจนะครับความดันแล้วก็ อี ซี จี นะครับก็ควรจะจะทำเลยนะครับครั้งแรกอ่ะโอเคผมจะ ลองวัดดูนะฮะ อ่านะครับก็ตอนนี้ผมเอามารัดที่ข้อมือแล้วนะฮะแล้วก็ อ่าต้องรอเวลานะฮะนี่ครับ ประมาณสามสิบกว่าวินะฮะ อ่า ก็ลอง test ดูนะครับลองเล่นดูนะครับซึ่งไอตัวฟังก์ชันเนี่ยมันมีให้เล่นเยอะมากนะครับอ่า นะครับมีทั้งตัวเผาผลาญแคลอรี่มีทั้ง ก้าวเดินอะไรพวกนี้นะฮะก็ลองเล่นดูนะครับตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยผมคิดว่า เขาน่าจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับเพราะผมเห็นตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นตัว beta นะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นะครับ นะฮะ ซึ่ง Wor(l)d เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ ทำการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจของผมอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ นะครับเจ็ดสิบสี่ <laughs> อ่านะครับก็คือผมนั่งอยู่กับโต๊ะนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขยับอะไรมากมายนะครับมันเลยเจ็ดสิบสี่นะครับฉะนั้น อัตราการเต้นหัวใจเนี่ยนะครับผมเคยบอกนะฮะว่ามันสำคัญมากนะครับตอนที่เราออกกำลังกายนะครับ heart rate ของเราเนี่ยนะครับอายุ กับ heart rate เนี่ยนะฮะสำหรับการออกกำลังกายนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าท่านไม่อยากจะหัวใจวายตายนะฮะอ่านะครับท่านจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วก็ ออกกำลังกายเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจมันไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ นะครับโอเคอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ อัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ อ่าต่อไปนะครับอันนี้เป็น ความดันโลหิตนะครับ ปกติแล้วเนี่ยความดันโลหิตเวลาที่ผมไปวัดที่โรงพยาบาลนะครับผมจะปกติตลอดนะฮะ นะครับไม่มีต่ำไม่มีสูงนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ ตอนที่ตอนที่มันวัดเนี่ยเราก็ พยายามอยู่นิ่งๆนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งไปขยับอะไรมากมายนะครับ แต่ความดันโลหิตเนี่ยสำหรับคนที่ถ้าเราเดินมาเหนื่อยๆหรือว่าเรา ทำงานอะไรมาเหนื่อยๆนะฮะมันจะสูงนิดนึงนะครับฉะนั้นเราต้องพักให้หายเหนื่อยนะฮะนะครับสำหรับการวัดความดันโลหิตเนี่ยนะครับ อ่า ร้อยสามสิบสองนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับอ่า รู้สึกว่า อ่ามันน่าจะเป็นร้อยยี่สิบด้านล่างแปดสิบนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับแต่ ไอ้พวกไอ้พวกรายละเอียดเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านลองไปค้นหานะครับในใน Google ดูก็ได้นะครับว่าความดันปกติเนี่ยมันเท่าไหร่ผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ อ่ามันมีให้คาลิเบตด้วย นะครับ นะฮะ ร้อยยี่สิบกับแปดสิบนั่นไงนะครับ อ่านะครับ นี่คือมาตรฐานนะฮะนี่ก็คือถ้าแบบนี้เนี่ยคือความดันเรามีมากนะครับมีความดันสูงนั่นเองนะครับแล้วก็อันล่างเนี่ย นะครับ อ่ะเราจะวัดอีกทีก็ได้นะครับวัดอีกทีกด repeat นะครับคุณจะวัดกี่ครั้งก็ได้ฮะ นะครับสำหรับความดันนะอ่าไม่ยุ่งยากเลยครับเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากนะครับทำกับมือถือนะครับ วันหนึ่งคุณจะวัดเป็นสิบรอบก็ได้ นะฮะเพราะว่าความดันเนี่ย มันวัดครั้งเดียวไม่ได้หรอกครับมันเป็นการเก็บสถิตินั่นเองนะครับ อ่าว่า อ่าของเรานี่มันสูงตลอดเลยมันสูงตลอดเลยนะครับอ่าเราก็จะได้หาวิธีแก้ไขนะครับ นะฮะอันนี้คือ สินค้านวัตกรรมนะครับ อ่า Helo นะครับ มันทำให้เราเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพ ง่ายขึ้นนะครับคือคุณทำตอนไหนก็ได้นะฮะตอนที่คุณเดินทางคุณนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ คุณนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าคุณ ว่างๆอ่ะอ่าคุณว่างๆแล้วคุณคุณวัดความดันตัวเองได้ เออ ก็วัดอีกทีก็อ่านะครับเมื่อกี้อาจจะตื่นเต้นนะครับครั้งแรกนะฮะผมอาจจะตื่นเต้นความดันมันเลยสูงขึ้นไปนะครับก็ประมาณนี้ฮะ ด้านบนเนี่ยอย่าให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบด้านล่างก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ที่แปดสิบนะครับอ่าถ้าต่ำลงไปนี่ ก็นะฮะคงต้องกินเบียร์ช่วยแหละครับ <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็กดดันนะครับอ่า อี ซี จี นะครับ คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะฮะ มาแล้วครับ คือตอนวัดเนี่ย ถ้าเราขยับข้อมือเนี่ยนะฮะ มันจะจับจับช้านิดนึงนะครับ ฉะนั้นข้อมือของท่านนี่ต้องนิ่งๆนะต้องนิ่งๆอ่า pattern ของ อี ซี จี นะครับ ซึ่งผมผมก็ ผมก็มองไม่รู้หรอกครับ ตอนที่ผมพูดเนี่ยนะครับ pattern มันก็จะขยับไปนะครับ ฉะนั้นความจริงเวลาวัด อี ซี จี แล้วคือเราต้องอยู่นิ่งๆนะฮะอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเนาะนะครับ แต่ถ้าถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ยท่านท่านก็จะเห็นนะครับ มันกราฟมันจะ smooth กว่านี้นะครับ อันนี้ตอนที่ผมพูดเนี่ย กราฟมันก็จะแหว่งไปนะฮะอ่านะครับ ฉะนั้นไม่ควรพูดนะฮะอ่าอ่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอวัดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่า normal นะครับ คือปกตินะฮะอ่าปกติชีพจร หกสิบแปด นะครับความดันเลือดนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เจ็ดสิบแปด อัตราการเต้นหัวใจปกตินะครับอ่าอันนี้ก็คือ สาม อย่างนะครับอ่ามันก็จะมี report ให้เราด้วยว่าเราวัดอะไรไปตอนไหนนะครับเนี่ยฮะอ่าส่วนแอปอ่าส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับฟังก์ชันอื่นๆ อัตราการเต้นหัวใจนะครับอ่าสภาวะอารมณ์อะไรของพวกนี้นะครับ ท่านก็ลองไปเล่นดูนะฮะลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ในตัวฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีซอฟต์แวร์อัปเดตมา มันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าถูกใจนะครับช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันไลค์นิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเราพบกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ